เอกพรรักความสุขคนหนึ่งที่ทุกคนรู้จักในยุคเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเป็นสสหนุ่ม และก็เป็นคนที่อายุน้อยที่สุดในสภา วันนี้มีโอกาสมานั่งตรงนี้ในฐานะที่พี่เอกอยู่กับการเมืองมา มองปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นที่สภาในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาวันที่เราได้นายกคนที่ สามสิบ
ถ้ามองการย้ายที่ตั้งของรัฐสภานะครับ ในที่ตั้งใหม่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานั้นเนี่ย เน้นเรื่องของจิตวิญญาณเป็นหลัก
อือฮึ
นะครับ เราจะเห็นว่ามีหลักการทางพระพุทธศาสนา
อือฮึ
อยู่ที่บริเวณอาคารรัฐสภาชัดเจน
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าจะต้องมีความรู้สึกในเรื่องของการคิดดี ทำดี แล้วก็พูดดี
อือฮึ
ซึ่งเป็นหัวใจของศาสนาพุทธที่ประชาชนอย่างเราจะต้องปฏิบัติ ดังนั้นภาพของสภาสี่ปีที่แล้ว
อือฮึ
ที่เริ่มทำงานในอาคารรัฐสภาแห่งใหม่เนี่ยจะต้องมีความชัดเจน
อือฮึ
แต่ปรากฏว่าในสี่ปีที่ผ่านมาของรัฐสภานั้นเนี่ยนะครับ เรามีปัญหาหลายต่อหลายเรื่องซึ่งเป็นปัญหาในทางปฏิบัติ โดยเฉพาะบางทีคนที่ทำงานอยู่ที่นั่นเนี่ยไม่ระมัดระวังความรู้สึกที่ประชาชนคิดต่อรัฐสภา
พี่บอก
ยกยกตัวอย่างเอาเรื่อง
อือฮึ
ชัดๆเลย
อือฮึ
คือเรื่องแจกกล้วย นะนี่คือตัวอย่างตรงๆเลยนะครับเอ่อเราเราไปพูดเรื่องตึกรามบ้านช่องสภาน้ำรั่ว
อือฮึ
หรือว่ามีปัญหาไม้เมยมีผุพังอะไรเงี้ยนะครับ มันยังธรรมดา แต่เรื่องแจกกล้วยเนี่ยไม่ควรจะเกิด เพราะในสภาก่อนๆที่ยังไม่ย้ายมาเนี่ยเรามีปัญหาว่าแจกเงินกันในห้องน้ำนะครับที่เรียกเข้าห้องน้ำแล้วก็รู้ว่ามันมีการแบบหลอกลวงกันต้มตุ๋นกัน
อือฮึ ก็มีกล้องเต็มไปหมดอ่ะ
นะครับนั่นนั่นคือภาพเก่าๆแต่พอมาอยู่สภาใหม่เนี่ยผมเริ่มประเด็นชัดเจนนะครับว่าเราเอาพระพุทธศาสนามาบวกกับอาคารรัฐสภา
อ่าฮะ
ถ้าคนอยู่ไกลๆเนี่ยมองภาพสภาเนี่ยจะเหมือนวัดเลยครับไม่ต่างกันฉะนั้นพอหลักการของศาสนาพุทธเนี่ยคิดดีทำดีพูดดีเนี่ยมันจะต้องปรากฏจากการทำงานในรัฐสภา ในรัฐสภาชุดใหม่นะครับซึ่งเป็นสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ยี่สิบหกเนี่ย
อือฮึ
ควรจะทำบางเรื่องให้ชัดเจนอย่าให้มีมลทินมัวหมองว่าเราคิดไม่ดีทำไม่ดีแล้วก็พูดไม่ดีหลักการนี้ง่ายๆแบบนี้มันถึงจะสมเป็นระบบรัฐสภาที่คาดหวังแล้วย้ายมาอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็ไม่ต่างจากสภาต่างประเทศนะครับถ้าเกิดเทียบเทียบกับเวสต์มินสเตอร์ของอังกฤษเนี่ยก็คล้ายคลึงกันฉะนั้นระบบรัฐสภาวันนี้จะต้องเป็นที่มั่นสำคัญไม่ให้เกิดปัญหาอย่างในอดีตครับ
อือฮึ อืม
คำว่าทำดีเนี่ยมันอาจจะกว้างไปแต่ทำไม่ดีเนี่ยคนเห็นเลย
อือฮึ อือฮึแต่เดี๋ยวนี้สสสมาชิกสภาผู้แทนทุกคนเขาก็กังวลในเรื่องสื่อนะ
นะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลเร็วมากผู้แทน
หลายครั้งที่เราเห็นเรื่องไม่งามในสภาเนี่ยบางครั้งผู้ทำจงใจนะครับ
อือฮึ ทำไมกล่าวอย่างนั้น
คือไม่ไม่คือคือถ้าบอกว่ากลัวเนี่ยอาจจะไม่กลัวก็ได้แต่ทำทำให้เกิดเรื่องอย่างนั้นเพราะว่าอยากจะอยู่ในโซเชียลซึ่งการรับรู้เป็นวินาทีฉะนั้นคนที่ต้องการใช้โซเชียลตลอดเวลาเนี่ยอาจจะเข้าใจผิด
อือฮึ
สิ่งที่สมาชิกรัฐสภาพึงจะต้องทำเนี่ยคือการขายความคิดที่สุจริต เพื่อสะท้อนเสียงที่มาจากประชาชน แต่ถ้ามัวกังวลโซเชียลเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดปัญหา และต้องคอยแก้คอยตามตลอดเวลาครับ
อืมประเด็นหนึ่งที่ดีมากเลยที่พี่เอกพรบอกว่าสิ่งหนึ่งที่สมาชิกต้องทำก็คือขายความคิดที่สุจริต ตรงจุดเนี้ย พี่อยากบอกอะไรกับท่านผู้ชมและก็ท่านผู้ฟังหรือว่าประชาชนที่ติดตามการทำงานของสสทุกคน
วันนี้อยากให้ผู้ที่รับเลือกตั้งทุกคนนะครับสะท้อนความจริงทั้ง
อือฮึ
เจ็ดสิบเจ็ด พื้นที่
อือฮึ
ในระดับจังหวัดนะครับในสมัยพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
อือฮึ
เมื่อเราเริ่มต้นมีสภาผู้แทนราษฎร ช่วงนั้นกรมประชาสัมพันธ์ในอดีตเนี่ยได้เชิญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคนมาพูดถึงจังหวัดของตัวเองเป็นอย่างไร
อือฮึ
ผมเคยเข้าสภาเมื่อปี สองพันสามสิบเอ็ด ได้เอาเอกสารชิ้นนั้นมาอ่าน แล้วได้เข้าใจนะครับจังหวัดต่างๆในประเทศไทยนั้นเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรความลำบากอย่างไรนะครับและจุดนั้นคือจุดเป็นที่มาของการตั้งกระทู้ถามในสภาผู้แทนราษฎร
อือฮึ อือฮึ
ดังนั้นวันนี้เนี่ยประเทศไทย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดมีความแตกต่างกันพอสมควรเราลองถามสสทั้งห้าร้อยคนไหมล่ะครับ
อือฮึ
ระบบบัญชีรายชื่อเราลองถามภาพรวมทั้งประเทศไทยแต่ระบบเขตเลือกตั้งเนี่ยทุกคนสามารถจะสะท้อนปัญหาที่แท้จริงของเขตเลือกตั้งได้เพราะตลอดเวลา
อือฮึ
สี่สิบ กว่าวันที่หาเสียงเลือกตั้งไปเห็นมาทุกแบบอยู่แล้วนะครับ
อือฮึ
บ้านไหนมียาเสพติดเราก็เห็นหมู่บ้านเนี้ยมีปัญหาค้ายาเสพติดหมู่บ้านนี้จนมากลำบากมากผู้สมัครสสทุกพรรคก็เห็นหมดนะครับ
อือฮึ
วันนี้เอาความจริงพื้นที่เนี่ย
อือฮึ
มาอธิบายดีไหมครับ
อือฮึ
มันน่าจะเป็นประโยชน์เพราะสสจะเป็นกระจกสะท้อนที่แท้จริงของภาพการเมืองเมืองไทยครับ
นั่นก็ถือว่าเป็นคำยืนยันจากคุณเอกพรรักความสุขนะคะที่สำคัญที่สุดประชาชนท่านผู้ชมทุกท่านหรือว่าประชาชนที่เป็นเจ้าของพื้นที่ช่วยตรวจสอบสสของตัวเองด้วยนะคะว่าทำงานเพื่อประชาชนหรือไม่วันนี้ขอบคุณพี่เอกมากนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ